สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวคราวของ LISA นะคะ เมื่อสื่ออินเตอร์อย่าง Viral Tech ได้ออกมาเปิดเผยถึงสมาชิกครอบครัวตัว L ของ LISA หลังจากที่มีแฟนๆ พบเห็น LISA พร้อมสุนัขสีขาวพันธุ์ซามอยทำให้แฟนๆ มั่นใจว่าน้องคือเลมอน สมาชิกของครอบครัวตัว L ที่ LISA เคยตั้งชื่อไว้ก่อนหน้านี้ LISA เป็นบุคคลที่ชื่นชอบสัตว์เลี้ยงมากๆ ความสัมพันธ์ของเธอกับสัตว์เลี้ยงมีให้เห็นเสมอในสังคมออนไลน์ เธอมีเวลาน่ารักน่ารักให้กับครอบครัวตัว L เสมอ ซึ่งแน่นอนว่าสมาชิกทั้งหมดได้รับความรักจาก LISA เป็นอย่างดี โดยเฉพาะลีโอแมวตัวแรกของ LISA ที่เรียกได้ว่าถือเป็นลูกรักคนโปรด จากลีโอถึงเลมอนทำให้แฟนๆ เชื่อว่าเจ้าซามอยสีขาวขนฟูฟ่องต้องเป็นเลมอนแน่ๆ เพราะลักษณะปลอกคอและสายจูงเป็นของเซลีน ซึ่งก่อนหน้านี้แฟนๆ เคยเห็นจากเจ้าเลิฟน้องหมาสุดที่รักของ LISA เช่นกัน แฟนๆ ต่างหลงใหลในความแสนดีและน่ารักของ LISA รวมไปถึงเอ็นดูครอบครัวตัว L ของเธอ ในขณะที่ครอบครัวตัว L ของเธอขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ ข่าวคราวจากวงการอุตสาหกรรม K-POP ที่ประกาศค้นหา LISA คนที่ 2 โดยครั้งนี้โรงเรียนมัธยมศิลปะการแสดงแห่งกรุงโซลได้ขยายตัวไปยังประเทศสิงคโปร์เพื่อให้เยาวชนตามล่าหาความฝัน รวมถึงการค้นหาอัจฉริยะของวงการ K-POP อย่าง LISA โรงเรียนมัธยมศิลปะการแสดงแห่งกรุงโซลมีประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ 26 มิถุนายน ว่ามีการลงนามในบันทึกความเข้าใจกับ Raffles College of Music ของสิงคโปร์เพื่อจัดตั้งโรงเรียนที่มุ่งเน้นเกี่ยวกับหลักสูตรการเรียนการสอนเฉพาะด้าน K-POP โดยมีการทำบันทึกข้อตกลงในการคัดเลือกนักเรียนที่มีความสามารถจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมุ่งเน้นไปที่ประเทศสิงคโปร์เป็นหลัก และระบบการศึกษารวมไปถึงคณาจารย์จะเป็นของ Seoul Performing Arts High School โดยจะรับผิดชอบการศึกษาเฉพาะทางด้าน K-POP โดยมีการแถลงถึงเยาวชนที่ต้องการไขว่คว้าความฝัน และอยากจะเป็นแบบ LISA BLACKPINK ชาวเน็ตไม่เห็นด้วยกับแถลงการนี้เท่าไหร่ เนื่องจาก LISA BLACKPINK ไม่ใช่ใครจะสามารถเป็นได้อย่างเธอ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถที่มีครบทุกด้าน การร้องการเต้นการแรปที่ทรงพลัง ความเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก ความสามารถในด้านแฟชั่นที่วงการแฟชั่นยอมรับ จนยกให้เป็นไอคอนของวงการ ความมีเสน่ห์ชวนหลงใหลที่ทำให้ใครๆต่างเอ็นดู และรัก LISA ความเป็นธรรมชาติที่ออกมาจากภายใน รวมไปถึงการอ่อนน้อมถ่อมตนที่ LISA มีเสมอ ชาวเน็ตมากมายเชื่อว่าต่อให้หา LISA คนที่ 2 อีก100 ปีก็ไม่สามารถหาเจอ และไม่มีใครที่จะสามารถเป็น LISA คนที่ 2 ได้ ซึ่งจริงๆแล้วช่วงนี้แอดมินได้ข่าวมาจากหลากหลายประเทศเลย ว่ามีการค้นหา LISA คนที่ 2 ของโลก ก็เลยไม่รู้ว่า LISA คนที่ 2 ของพวกเขาจะต้องเป็นอย่างไร เพราะในความเป็นจริงไม่มีใครสามารถสร้างตัวตนหรือบุคลิกให้เหมือนคนอื่นได้ 100%และแอดมินเชื่อว่าเสน่ห์และ Impact ของแต่ละคนขึ้นอยู่กับความเป็นธรรมชาติในตัวเองมากกว่า และแอดมินก็หยิบยกข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ